สวัสดีแฟนคลับนุกปายทุกท่านนะครับผมเจ็ดปีแล้วนะครับ เออเจ็ดชั่วโมงนะครับที่เรามานั่งรอนะครับก็
ครับ
<laughs> เออ
ไปไหนไม่ได้
เออ
ไอ้สบายดีป่ะ
สบายดีสบายดี
เป็นไงดูเปิดเปิดไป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 จังหวะดู
ปลายฟ้า
นี่คือคนคนแรกนะครับที่ตกหลุมรักบายบายโอริโอ
สมัยสมัยไปถ่ายไปถ่ายไอ้หนังของน้องเต้ชะลอหวานใช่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 
ใช่ ใช่เอาคุณรู้เหรอว่าเขาแอบชอบคุณแต่ก่อน
ไม่ไม่ผมเห็นเขาเขาชอบนอนนอนอยู่ตรงศาลา
อ่า
เขาวันเขาไปทั้งวันอ่ะเขาได้ออกฉากเดียวน่าสงสารมากน้องเต้ตะกอน
คือคนนี้คือคนแรกเลยที่ชอบไปไปโอริโอเขาบอกเขามาบอกว่า
ธรรมดา
เจ้าบอกเขามาได้ก่อนตอนนั้น
โอ้ก็เดินเติบแล้วเนาะมันก็ มันหนะมันโดนเลยไหม
เราบอกไปว่าตอนนั้นแกบอกผมว่านุก นี่มูตัววะนี่ ไอ้เปลี่ยนท้องไปเป็นเธอเลย
คืออย่าไปเชื่อนุกมากนะว่า
โอ้ยพูดจริงพูดจริง แล้วก็
ฮะ เออ
ตัวมักติ เอ้าก่อนก็เลยถามผมก็เลยถามแก เจ้ามักอีหลีใจมันเป็นทอมดิเจ้ามักอีหลีติสมัยนู้นเลยเนาะ
เฮ้ย อืม
เจ้ามักอีหลีติมันเป็นทอมดิ
อืม
นี่แหละยากยากไอ้ชอบ แล้วแกก็เลยตั้งตั้งให้ปลายปลายว่า
ก็
เปรียบเสมือนนั่งปลาเขาไอ้ไอ้เลยตั้งปลายฟ้า
<laughs> ปลายฟ้าปลายฟ้า
ตอนนี้ยังยังมักอยู่บ่ตอนนี้
พอถามว่า
ตอบดีๆตอบดีๆ
เออคดีเห็นมากว่ากะมันก็ไม่ใช่แล้ว
ตอบ ตอนนี้ยังชอบอยู่ไหม
ฮะ
ตอบดีๆ
ก็ อย่าถามแบบนั้นนุก เดี๋ยวมันจะมีปัญหาระหว่างค่ายนะ ก็ธรรมดาครับก็ รักเหมือนน้องเหมือนนุ่งทั้งสองคนนั่นแหละครับ
ถ้าน้องเขาไม่นุ่งล่ะ
นะ ก็ มันคิดภาพไม่ออกนุกมันคิดภาพไม่ออก
ถ้าเขาเคยพูดให้ฟังด้วยนะ ว่าในชีวิตเขาเขาก็เคยไปไปชอบทอมไปแหละนี่เปลี่ยนทอมแล้วจนทอมคนนั้นก็เป็นเป็นเธอ
อ่า
แต่บางบางเรื่องไม่ไม่เป็นตาพูดก็อย่าพูดนะ เดี๋ยว กำไว้แน่นๆหน่อยเดี๋ยว
น่ารักน่ารักครับพี่มอสพี่มอสเป็นคนที่น่ารักนะครับ
ครับผม นี่แหละก็ขอบคุณหลายๆนะครับที่เรียกมาเล่นแจมด้วยนะ เอองานแรกของพี่เลยในยุคนี้นะ ชุดก็ชุดก็เก่าหมดแล้วเนี่ยฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมาข้างหน้าก่อนไหมเออ
เออ